ก็สวัสดีครับผมก็มาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับผมสำหรับ FC ทุกท่านนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่เพิ่งผ่านทางเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมซึ่งท่านจะรู้บางเรื่องที่ท่านอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับผมสำหรับทางช่องของเรานะครับนำเสนอให้ความรู้นะครับผม สิ่งที่ท่านอาจจะไม่เคยรู้นะครับผม ก็เช่นเคยกับคลิปนี้นะครับผมก็จะได้นำเรื่องราวของธนบัตรนะครับผมไม่ความรู้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นธนบัตรแบบ12นะครับผมรัชกาลที่9นะครับผมซึ่งหลายคนหลายท่านนะครับผมที่มีอายุประมาณ30กว่าๆขึ้นไปนะครับผม ก็อาจจะทันใช้นะครับผม สำหรับธนบัตร หมุนเวียนรุ่นนี้นะครับผม เป็นธนบัตรแบบ12นะครับผมรัชกาลที่9นะครับที่ผลิตออกมาจับจ่ายใช้สอยหมุนเวียนในชีวิตประจำวันนะครับผมซึ่งหลายคนหลายท่านนะครับผมอาจจะยังไม่เคยรู้นะครับผมสำหรับเรื่องราวที่ผมจะให้ความรู้ในวันนี้นะครับเพราะว่าหลายคนหลายท่านอาจจะมีอยู่นะครับผมแล้วก็อาจจะสงสัยว่า ธนบัตร รุ่นนี้นะครับผมเลิกผลิตนะครับผม ไม่มีการจับจ่ายใช้สอยในระบบหมุนเวียนแล้วนะครับผม ซึ่งหลายคนหลายท่านก็อาจจะ อยากรู้ราคานะครับผม เพราะว่า บางที ไปดูตามสื่อต่างๆมานะครับผม ก็อาจจะเห็นว่ามีทั้งราคาหลักพัน หลักหมื่นหลักแสนนะครับผมสำหรับธนบัตรรุ่นนี้นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาให้ความกระจ่างและก็เข้าใจนะครับผมในแนวทางการสะสมนะครับผม ไม่ว่าจะสะสมเพื่อความสุข หรือว่าจะสะสมเพื่อขายต่อนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราคาของธนบัตรนะครับผมแบบ12นะครับผมรัชกาลที่9นะครับผมได้นำตัวอย่างมาให้ชม2ฉบับนะครับผม2ฉบับนี้นะครับผมต่างกันอย่างไรใช่ไหมครับผมบางคนอาจจะงงนะครับ คือธนบัตรนะครับผมฉบับที่อยู่ทางซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับผม เป็นธนบัตรหมุนเวียนนะครับผม แบบ12นะครับ แล้วก็ที่อยู่ทางขวามือของท่านผู้ชมนะครับผม เป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับผม120 ปีนะครับผมกระทรวงการคลัง นะครับผม วันที่14 เมษายน พุทธศักราช 2538 นะครับผม พูดง่ายๆก็คือต่างกันแค่ธนบัตร ที่ระลึกนะครับผมจะมีข้อความอยู่ด้านล่างนะครับผม นะครับผมที่ผมชี้อยู่นี้นะครับผมท่านก็อ่านดูนะครับผม แต่ธนบัตรหมุนเวียนนะครับผมจะไม่มีนะครับถามว่าแล้วราคานะครับผมหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับผมเป็นยังไงและมีไหมนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดตามความเป็นจริงเลยนะครับผมคือธนบัตรนะครับผมแบบหมุนเวียนนะครับผมที่อยู่ทางด้านซ้ายมือท่านผู้ชมอยู่นี้นะครับผมที่จะมีราคาหลักหมื่น หรือหลักแสนนั้นไม่มีนะครับผมแต่หลักพันนะครับผมหรือหลักร้อยนะครับผม ก็อาจจะมีนะครับผมแต่ต้องเป็นธนบัตรนะครับผมที่มีลักษณะพิเศษนะครับผมคือผมจะไม่อธิบายไปเยอะนะครับผมว่ามีลักษณะพิเศษอย่างไรนะครับผม พูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าท่านดูแล้วนะครับผม มีลักษณะ ผิดแปลกนะครับผมไปจากธนบัตร ฉบับอื่นนะครับผมในรุ่นเดียวกันนะครับผมนั่นแหละครับผมที่เป็นธนบัตรลักษณะพิเศษนะครับผม ก็ ให้ท่านสังเกตดูนะครับผมถ้าท่านมีหลายใบนะครับผม ก็ธนบัตรรุ่นนี้นะครับผมแบบหมุนเวียนนะครับผม ก็ราคาไม่แพงนะครับ ตามความเป็นจริงณปัจจุบันนะครับผมตามแผงขายเหรียญหรือขายธนบัตรนะครับผมก็ราคาณปัจจุบันนะครับผมถ้าเป็นธนบัตรที่ปกตินะครับผม ไม่ได้ มีความลักษณะพิเศษแต่อย่างใดนะครับผมก็ ถ้าเป็นสภาพใหม่ UNC นะครับ แบบฉบับตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่นี้นะครับผม ก็ราคาก็อยู่ประมาณ 50-60 บาทเท่านั้นนะครับผม แต่ถ้าเป็นสภาพผ่านใช้นะครับผม ก็อยู่ที่ประมาณ 20-30 บาทเท่านั้นนะครับส่วนธนบัตรนะครับผมทางขวามือท่านผู้ชมนะครับผมเป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับผม ก็ราคาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับผมราคาณปัจจุบันนะครับผม ผมอ้างอิงจากความเป็นจริงนะครับผมสำหรับราคานะครับก็ถ้าเป็นรุ่น ที่ระลึกนะครับผม120 ปี กระทรวงการคลังนะครับผมก็จะแพงกว่าแบบหมุนเวียนขึ้นมาหน่อยนะครับผม แต่จะต่างกันไม่เท่าไหร่นะครับผมก็ถ้าสภาพ UNC หรือสภาพใหม่นะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 80 บาทนะครับผมราคาณปัจจุบันนะครับผม ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับ ผู้ซื้อและผู้ขายจะตกลงกันนะครับผมณเวลานั้นๆที่มีการจะซื้อขายกันนะครับผมก็ไม่มีราคาที่กำหนดอย่างแน่นอนนะครับผม แต่รวมๆนะครับผมราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าหลายคนหลายท่านนะครับผมก็ยังสงสัยว่าธนบัตร ที่อยู่ทางด้านขวามือท่านผู้ชมอยู่นี้นะครับผม จะเป็นธนบัตรที่มีลักษณะพิเศษเพราะว่ามีตัวหนังสืออยู่ด้านล่างนะครับผมที่จริงก็ไม่ใช่นะครับผมเป็นธนบัตรแบบปกตินะครับผม แต่เป็นธนบัตรแบบ ที่ระลึกนะครับผม120 ปีกระทรวง การคลังนะครับผม ไม่ใช่ธนบัตร ลักษณะพิเศษแต่อย่างใดนะครับผม ก็ราคาก็ไม่ต่างกันครับผมธนบัตร2ฉบับนี้นะครับผมก็เป็นธนบัตรที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับผมสรุปนะครับผม ราคาเป็นแสนเป็นหมื่นไม่มีนะครับผมถ้าเป็นธนบัตร แบบปกตินะครับผม ที่ไม่ได้มี ลักษณะพิเศษแต่อย่างใดนะครับผม แต่ถ้าท่านมีนะครับผมธนบัตรที่มีลักษณะพิเศษนะครับผม ก็ราคาก็จะ สูงขึ้นนะครับผม เพราะว่ามีบางท่านบางกลุ่มนะครับผมที่เป็นนักสะสมก็ประกาศตามหาก็มีนะครับผม ก็ยังมีที่ชื่นชอบและสะสม ธนบัตรที่มีลักษณะพิเศษนะครับผม ก็ราคานะครับผมก็ขึ้นอยู่กับการตกลงกันนะครับผมระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ก็ไม่มีราคาที่แน่นอนนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ ของธนบัตรด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีความรู้มาฝากนะครับผมหวังว่าทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวันนี้ก็จะได้ความรู้นะครับผม เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการสะสมเพื่อความสุข หรือจะเป็นการสะสมเพื่อขายต่อ นะครับผม ครับก็สำหรับวันนี้นะครับผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ